เฮ้ย นี่ เฮ้ย มันคือ ไซเรนเฮดลูกตาเหรอเนี่ย เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เฮ้ย ขุดทรายเจอแล้ว เหมือนแถวนี้จะมีมากกว่านี้นะเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ย นั่นไซเรนเฮดมา วิ่งแล้ว อ่ะน้องเจเควันนี้เดี๋ยวพ่อพาน้องเนี่ยมาเล่นขุดทรายกับสนามเด็กเล่นริมทะเลนะคะ เอาไปเราไปขุดทรายกันดีกว่าฮู้ฮู้ อ่ะมาเรามาขุดทรายกัน นี่มีเรือขุดทรายด้วย มาแล้วอึบชึมเอาขุดขุดขุด ขุดนี่ขุดขุดเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆเยลลี่ลูกตาเลยอะเดี๋ยวเรามาขุดกันดีกว่า เอาขุดขุด ขุดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย มันคือ ไซเรนเฮดลูกตาเหรอเนี่ยเฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยขุดทรายเจอแล้วเหมือนแถวนี้จะมีมากกว่านี้นะเนี่ยตั้งไว้ก่อน ขุดขุดตรงนี้ดีกว่าเฮ้ย ขุดเร็วน้องเจเคเฮ้ย นี่มัน ไซเรนเฮดหัวโถส้วม เฮ้ยอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอาขุดอีก ไหน เฮ้ย เฮ้ยมีแค่สองตัวเลยเนี่ยฮะใส่ในนี้ก่อน นี่น้องเจเคช่วยพ่อขุดหน่อย นี่เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ ไซเรนเฮด แลบลิ้นมาด้วยเฮ้ย อยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกไซเรนเฮดพวกนี้ ขุดเร็ว นี่เฮ้ยนี่ ไซเรนเฮดหัวทีวีทุกคนครับมันมาอยู่ในทรายได้ไงเนี่ย แปลกๆแล้วที่นี่ ขุดขุดนี่ นี่อีกตัวนึง ไซเรนเฮดหัวไฟจราจร โอ้เราเจอได้ไงเนี่ย อ่าอันนี้ไซเรนเฮดหัวไฟ ขุดขุดขุด เอานี่เจออีกตัวนึง ไซเรนเฮดหัวหญ้า ตัวละ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวแล้วเอาเฮ้ยตอนนี้เราได้เจ็ดตัวแล้วอะลองขุดดูซิมีอีกไหมเฮ้ยนี่ เจออีกแล้วตัวนึงโอ้ เราเจอไซเรนเฮดถึงแปดตัวเลยนะเนี่ย มันมาได้ไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นดีกว่านี่ตอนนี้เราเจออะไรบ้างเนี่ยเจอไซเรนเฮดหัวส้วมนะครับนี่ตั้งตรงนี้เนาะ เจอไซเรนเฮดตัวนี้แบบธรรมดาแต่แลบลิ้นออกมาด้วย นี่นี่แล้วเจอเจ้าลูกกระตาด้วยนะ แล้วตัวนี้ครับ เจอเจ้าทีวี
Okay.
ไซเรนเฮดทีวีนี่ อันนี้ไซเรนเฮดหัวหลอดไฟ นี่ อันนี้ไซเรนเฮดหัวอะไรนะ ไฟจราจรนี้ไซเรนเฮดหัวโกสไรเดอร์ แล้วก็ไซเรนเฮดหัวหลอดไฟมันเหมือนเอเลี่ยนเลยอะตัวเนี้ย
อืม
ทุกตัวนี่เปิดไฟอย่างนี้ได้ด้วย
สามารถเปิดไฟได้
อุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรไหมเฮ้ยนั่นไซเรนเฮดมา วิ่งแล้ว